คุยกันได้
แต่นี่คือนวัตกรรมนี่คือที่ผมเจออันนี้ส่วนตัวนะผมคิดว่าประมาณ 50,000 เพราะผมเจอในเฟซในอะไรก็ประมาณ 50,000 อันนี้
อ๋อ
33,900
33,900
เฉพาะวันนี้และโปรใน
ในงานเนี่ยมีลดให้อีก1,000
มีแล้วดิ โอ้โหก็เหลือ 32,900 บาท
2,900 ครับ
แต่ถ้าเกิดนอกงานคุณซื้อไม่ได้แบบนี้นะคุณซื้อ 29,000
ไม่ใช่ครับ
อ๋อไม่ใช่เหรอผมคำนวณผิดเหรอพี่
เอ๊ะทำไมยิ่งขายยิ่งถูก
เก่าแลกใหม่
นะ
ได้น่าสนใจ
ครับ
มีโอกาสเดี๋ยวไปลอง
ครับ ได้ครับ
แล้วเดี๋ยวคุยกันอันนี้สนใจจริงๆเพราะมันมีเครื่อง มรดกตกทอดมาใช้มันครั้งสองครั้งแต่ว่าเก่าเก็บตากแดดตากฝนไงแล้วมันเข็นแล้วมันหูดังแป๊บเดียวน้ำมันหมดมัน
คือถ้าเกิด อย่างแรกเลยเนี่ย
ไม่ย่อยแล้ว
ถ้าเกิดว่าอย่างแรกเลยนะถ้าตัวนั้นเราสามารถทำฟื้นฟูกลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมเนี่ยจะแนะนำอันนั้นก่อนแต่ถ้าไม่ได้ค่อยดูของใหม่
ก็น่าจะดี
ดีกว่าครับผมแล้วเพราะว่าผมยังมีรถพรวนดินรถตัดหญ้าอีก
ยอด บูธไม่มีวันนี้คุณก็เดินทางถ่ายอย่างนี้อะไร
ใช่ครับเขาไม่มาบูธไม่มีเลยต้องมาเดินอย่างเงี้ย
ไม่มีบูธก็มาเดินอันนี้ดีกว่าบูธอีกนะเพราะว่าหาลูกค้า
ครับ ดีกว่าบูธ ใช่ครับ
ยอด
ท้องทุ่งแห่งพระอาทิตย์ฮิโนต้านั่นเองครับ
ก็พูดได้เลยว่าฮิโนต้านี่คือเป็นความหวังเป็นแสงที่จะทำให้ท้องทุ่งการเกษตรคุณ
อันอุดมสมบูรณ์
อุดมสมบูรณ์เป็นความหวังเป็นแสงสว่างของท้องทุ่งการเกษตร
ใช่ครับ ใช่ครับ
ฮิโนต้า
ครับ
ฝากไว้ด้วยนะครับเอ้มันกล้องเขานี่หว่ามันฝากไว้แล้วกูขอบคุณครับฝากเตะไว้ด้วยนะครับไปแล้วครับ
<laughs> อย่าเพิ่งครับพี่ <laughs> ขอบคุณมากนะครับพี่บวยนะครับ FC ขอบคุณมากนะครับ FC ครับ